บ่มัน ตัวยังเขียว
เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยมันกิ้วมันสุกเลยล่ะ มาแล้วพี่น้องมาบอกมันพี่น้อง
อันนั้นไม่ได้เต้นแหละ ใส่ก่อนแล้วบินหลงน้ำเห็นบ่
เด้ พี่น้องแมงมันเด้อบ่แม่นแมงเขา
นี่เอาตะกะแตนอีเหือน
แมงเฮาก็เอา
จ้ะเด้
โคตรโตนี่เลย
เดี๋ยวพี่น้อง หนึ่งสอง นี่
กันเห็นบ่นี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 ่
เออเนี่ย
แนมเด้อมันเต้นเด้อ ไม่ใช่สองเลยเนาะ
สามตัว
สามตัวหัวสุมบาเดียว
นี่
สามตัว
โมเมน
ปล่อยไปแล้วมันเห็นกันเลยอ่ะ
เนี่ยพี่น้อง นี่ แมงมันนี่ลงไปเลยพี่น้อง
ปล่อย
นี่ สบายดีก่อน สวัสดีมื้อนี้สวัสดีมาเกี่ยวขาวหน้าเซาอิงอิงเด้ออ้าวบอกพี่น้องมา FC มาเกี่ยวซอยแน่ เกี่ยวซอยข่อยแน่เด้อ
ต้มเอาพอบ่ละบ่เกาะนี่ก็ได้
พี่น้องเกี่ยวซอยข่อยแน่เด้อ
ใช่น่ะ
ตอนนี้มาเกี่ยวขาวซอยซะอ่อนนะพี่น้องเนาะผุนกำลังกินขาวอยู่ทางนั้น
ต้มเอาแล้วพุ่ง
กำลังสีอันนี้เนาะเกี่ยวขาวหน้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าสิใส่เบิ่งขาวหน้าเพิ่นก็งามได้พี่มาได้
พอจอยให้นี่มันได้บ่บุญด้วย
ก็ได้เลยเนาะงามกว่าปีกาย
บ่มัน ตัวยังเขียว
เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยมันกิ้วมันสุกเลยล่ะ
แก่แห้งละ
นี่เนาะพี่น้อง
หน้าแพ้ก็พอยังเขียวๆพอ
ลงหน้าไฮใหญ่เด้อพี่น้องเด้อโอ้
เขาจะใส่ขาวพิษแบบ
ก็ละ
อืม
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาเกี่ยวเขาหน้าสะอ่อนเด้อ หน้าข่อยกับท่านละแล้วพี่น้องตอนนี้แต่ว่ามันหน้าเพิ่นก่อนเนาะ นี่บรรยากาศเพิ่นเกี่ยวกัน1 2 3 4 5 6 7 8กำลังยางมาเนาะพี่น้อง บรรยากาศกับไข่เนี่ยแต่ว่า2-3มื้อมาน่ะมันมีแต่ลมเนาะพี่น้อง ลมแห้งๆแต่บ่ได้โค บ่พ่วงได้ลมหลายๆนะพี่น้องบ่ได้โค
ล่มเมียล่มบ่ได้ครบเดี๋ยวพามาเฮือนเลยพวง
<laughs> เอามาเฮือนเลยบ่ ตอนนี้เฮากะสิมาเกี่ยวเขาเนาะ เอาหน้าสะอ่อนงามอยู่ได้ปีนี้นะปีที่แล้วให้นี่นะตาย ให้ปีนี้นะยังอยู่หั่นเด้ แต่ว่าอยากตายห่วงอยู่เนาะ แต่ก็ใครบ่ปีที่แล้วนะ หน้าสะอ่อนน่ะมีแมงมันหลายพี่น้องแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เห็นจักโต
เออเนาะคือบ่เห็นเนาะ
เดี๋ยวปีที่แล้วมัน
โอ้แต่ละปีมันมีเด้อพ่อจอย
ให้แท้ฝุ่นนะ แท้พอบ่จังหวะ แท้พบกันพอ ข่อยซื้อเกี่ยวไม้พุ่นเด้อ ซื้อเกี่ยวไม้พุ่นเด้อ อะไรใส่ด่านค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวเขา FC ว่าเบื่อเบิ่งเกี่ยวเขาแล้วเกี่ยวเขามา หลายมือเลย
อ้าวเปลี่ยนหน้าเด้
เปลี่ยนหน้าเด้อพี่น้อง
ขาวอยู่เกี่ยวไหม
เปลี่ยนมา ฮะ แต่วันหลายๆท่านน่ะ
มันอยู่ทางแถวผู้
สวัสดคัดของอย่างดีสั่น คัดของอย่างดี
งามอยู่
ฮะ
หาอยากตายพวกเนาะ
มันอยากตายพวกฮะ ว่าพวกหน้ากันก็หน้าไอ้งอเนาะทั้งงาม เมตร
อืม
ไม่มันร้ายเลยแต่ละปีนะ แต่ล้วนอยู่หาแท้ก็จะพอ
บ่ให้แท้เลยเนาะพอจอย พวกให้น้อยๆนะมีอยู่
มันอยู่แถวเจียจักไฮไง
ใช้งามอยู่บ่ หาอยากตายพวก
อยากใช้พวกเนาะ บนนักเท่าหน้ากันนั่นเลยเบิ่งละ
อืม ใบอยากงาม
ใบลายนะ
อืม
ไอ้ลามโตเท่าไร โตจักหมื่น พี่น้องหัวตัวใหญ่ จักหมื่นก่อน30,000นะพี่น้องคนนั้นมาเอาเลย <laughs> แต่ละ30,000นะพี่น้องแล้ว
นี่ตัวสีดำกัน
ใหญ่
สีดำหันบ่ใหญ่เนาะ
30,000 สะอ่อนหน้าเพิ่นเป็นเกียวไว้ได้อพี่น้องไปหน้าสะดีมเที่ยวขึ้นแต่เที่ยง สะดีมก็เที่ยวขึ้นแล้วมื้อนี้เนาะ <laughs> บ่อพวงไม่ได้บ่อพวง
โลบ่มาก็เพิ่นไปหาผู้สาวพอดีแล้วเพิ่นถือเนาะ ถือปล่อยแล้ว
นี่เด้อ
หมู่บอกมาเกี่ยวข้าวสิไปหาผู้สาวเพิ่นว่า
เออ
อืม
ทางนั้นก็มีเด้อพี่น้อง3-4 คน เมียวาดคัดของเด้อพี่น้องผู้แมงมันหลาย
พักซื่อๆ
<laughs> ท่านเลยเห็นแมงมันเพิ่นว่า แมงมันแมงมัน เมียตุ้ยไปได้
เมียตุ้ยนะเขาโทรมาจองที่ไทยอยู่ไทยพุ่น
<laughs> เสียเพิ่นโทรมาจองว่ะ
หลายบัดมาแล้วบัด บ่ให้แมงมันจ้ะ
โอ้ยมันอยู่ในเจียจักหายใหญ่
สงสัยอยู่แก่เนาะ
เออ เตรียมคูบ เดี๋ยวพี่น้องผู้เศร้าอิงอยู่ทั้งเทียง
เดี๋ยวอยู่บ่เนาะ
หน่อยเขางานแล้วป่านนี้เนาะ
ข่าวแล้ว7-8 โมง แล้วพี่น้องง่วนตัวใหญ่น่ะ เจ้าของเขาจะว่า30,000เนี่ยข่อยเลยมันแนมหนามาข่อยเลยหยาดละ30,000หนอกมันใหญ่ๆน่ะ ให้สวรรค์เกี่ยวด้วยพี่น้อง
ไผหลาย
ใบไม้ข่วงเขาบ่มี
อยู่วงก็เดียวว่าพวกเขาให้สิหลายเนาะ
ร้ายจะใบ
ขายครับ
เนี่ยทางนั้นมันโฮมเด้
เดี๋ยวอยู่บ่ดีมึง
บ่
เด้ทางนี้ก็เนี่ย
เออแต่กะสิแหละอยู่จังเลย พี่น้อง
ไฮน้ำเห่านี่ไฮตัวนี้อะไร
ไล่คุบแมงมันกันนะ ใช่ใช่ใช่ มันได้ไปให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องว่าแมงมันพี่น้อง
อันนี้ไม่ได้เสร็จแล้ว ไข่ก่อนแล้วบินออกน้ำเห็นบ่
เด้ พี่น้องแมงมันเด้อบ่แม่นแมงเขา
นี่เอาตะกะแตนอีเหือน
ลาโลดตอนนี้
แมงเห่าก็เอา
นี่เอา
ตอนนี้กำลังออก
ปุ๊บปุ๊บตะกะแตนนี่คือ
หาละโลด
ใช่ใช่ นี่แล้วพี่น้องได้แล้วเป็นนาง นี่คือแมงมัน
ไฮนี่มี คุบเอาคุบเอา
ถ้าเบิ่งอีกเด้อแน่อ่านลูกมันอะไรบ่
บอหันไงจ้ะ
นี่ไง
ปลาแมงมัน
เราพวงกำลังเกี่ยว
บอมันหันมีแต่ตัวน้อยๆจ้ะ
ดูสิ
ไม่ใช่แบบ
ให้นี่ต้องการโบราณ นะ
เนาะไปหอดแล้วไม่ได้หอด แน่มเลยน้องกินเป็นหอด
มันหลุดกันได้พี่น้องหลุดจับมัน
เด้ดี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 
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ตัวน้อยๆชอบนี้พอดีกินเสีย
ใช่
นี่ อันนี้ตัวเท่าไหร่มีปีกอะไรให้มัน
โอ้ยแมงมุม
หมูแมงอุ้ยนี่
อันเดแมงมุม
แมงมุมก็เลยห้องแมงมุมอยู่จับแมงมันเอ้า
ตะกะเตนนี่เหือพี่น้องนี่เด้ ก็เอาขึ้นกัน
นี่เดี๋ยวนี้เด็กมาละ
ใช่ อันทางนี้ก็ของเรา
มารับหนีหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอย่าไป
นี่ดิมดิมดิมนี่
ใช่พี่น้อง
นี่นี่
ใช่
นี่
เออตัวนี้
นี่นะแม่เออนั่นแหละ
สีมันคือขาวๆนะ
ตัวไล่น่ะสีมันคือพวกเขา
นี่พี่น้องดูสิสองตัวก็สาม
มาลัดมาลัดไปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ไปละไปละ
นี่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 กูเห็นอยู่ว่า
เนี่ยตัวนี้นะ
หาเขาตีกันนั้นถึงมา
อ่อนแต่ไรคุ
บ่ได้ ห้องบ่ได้
เฮ้ยเฮ้ยอ่อน
นี่โอ้ยหลายเดี๋ยวมันโผล่มาเลยมา
อ่อนพี่น้องพี่อ่อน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 
หลายหลาย
อ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ โผล่มาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องทั้งพื้นมาด้วยนะ
เออตัวต่ำตัวสูงเลยตัวบูไปตาม
นั่นน่ะ
ตัวร้ายจะไปพื้นตัวร้าย
พี่น้องตอนนี้กำลังเสร็จแล้วเห็นเจ้าไปเสร็จแล้ว
นี่ตัวอยู่
ใช่ใช่ พี่น้องเนี่ยตอนนี้นี่อ่อน น่ะอย่าค่ะเด้อ นี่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 
ตัวนี้ยังไง
เห็นน่ะเขียด
เอาโลดมันจง
ใช่ใช่
มันจงไง
จ้า
ใช่ลูกพ่อมันไปแล้ว
ไปดี
เกี่ยวเห็นอยู่
แห้งเมมัน
นี่บ่
เมมัน
พี่น้องแมงมัน
ได้ทำ
เอ้าไปแล้วพวก
ไปแล้ว เดี๋ยวอ่อนนี่ตัวนี้อ่อน
เอาก่อนเอาตัวนี้อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้จับอันนี้
เดี๋ยวมันไปไหนน่ะ เมื่อว่าใส่ทุกอันอ่ะ
เออนี่
นี่
ดูจะได้มือมาหักเกี่ยวเด้อ
แมงหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้อ่ะ
แมงเออ
แม่งได้แม่งมันหนึ่งสองสามจะพาเด้อจะพาเกียร์เด้อ
นี่นี่นั่งนี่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 
ไป
โตนี่นี่โตแม่งอันนี้นี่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 
แม่มันแหละนะ
เงานี่อันแต่ยังเกาะ
ตะกะเตนเหือ
แต่เฮือน
อ้อมไปเสร็จแล้วเจ้มือบ่แม่นเถอะวะ
จงเอาโลด
เด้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 
มันจับเอาอ่ะ
โอ้ยโอ้ท่าน
แค่นั้น
บ่ทันบ่ บ่ทันพวกเจ้าในพวกนั้นน่ะ
จ้ะ
โลกไม่จมนะ
ไปสูบแมงมันเด้อ
โต๊ะ
อ่ะ
พี่น้อง
นั่นแหละนี่ไง
เกี่ยวเขาคนนั้นเห็นตัวเดียวนะ
เป็นไรฮะ เกี่ยวกับมือ บ่ตัวเพื่อนทาง มือมันวิ่ง
เดี๋ยวลูกพ่อ
นี่
เขาก็เต้นเหือมันนะ
ดิมึงว่าอะไรวะนี่
จ้ะ
เด้
คนโตนี่เลย
เดี๋ยวพี่น้อง หนึ่งสอง นี่ โอ้ยจักตัวแล้ววะ
นี่เตะไปยิงข้างหลังผมยังมีมันติดอยู่ ผมขึ้นหลังมันเหยียบ
เดี๋ยวพี่น้อง เอ้ย นะพี่น้อง แมงมันสะดีมอะไรคุณแมงมันเดี๋ยว อย่าไปไหนไม่ใช่ มันใช่นะไป
นี่จะสองตัวผม ผู้ชายคนนี้
จ้ะจ้ะ
ผู้สามตัวรู้เลย
เดี๋ยวไปจัดการ
สามตัวคนบนเดียวเนี่ย
เอาไว้ลุงพ่อกันเด้อ
นี่
ทางมันคนไหนได้ใช่ไหม
หนึ่งสองสามเลย
ครับกูเอาดูลุงพ่อเสร็จละ
เดี๋ยวดิสามตัวเฮียงกันเห็นไหมนี่
นี่
แนมเด้อมันเต็นเด้อ ไม่ใช่สองเลยเนาะ ท่านหมอ
บ่ฮู้
เดี๋ยว
เดินมาทางนี้
ท่านสองแล้ว เดี๋ยวตัวที่สามเอา
ใช่
เดี๋ยวเอาสามตัวมาเดียวจับนี่
เด้
โอ้พี่น้อง
เดี๋ยว
ป้าสามตัว
สามตัวหัวสุมบาเดียว
นี่
สามตัว
บ่แม่น
ปล่อยไปแล้วมันเห็นอยู่เลยอ่ะ
นะพี่น้อง นี่
ปล่อย
แมงมันเดี๋ยวอันเนี้ย
ไปนั่นสมุนไปน้ำ
พี่น้องสะดีได้แมงมันประมาณ10 ตัวละ เดี๋ยว10 ตัว10 ตัว
เตะในกอเพื่อนมันยังมีอยู่
เหยียบไปนี่เนาะก็เต็มแล้วมันบูไปเนาะ
น่า มันเต็มไปตั้งตัวเครื่อง
ไปบ่ทันมันก็หมู
อย่าขีเปะแล้วจ้ะอ่อนแมงมาอ่อน
ยังหมอก็ยังไม่
พี่น้องบ้านพี่น้องเอิญแมงจ้ะ ไปสะดีเอิญแมงมาเลย
กินได้บ่ลุงพ่อแมงหมา
เห็นเสีย
โอ้ยสิกินมันเลยจะก่อนไปจะตัวเดียว
เอาสกัน
แบบแมงมันคือบ่บอกแบบนี้
เดี๋ยวพี่น้อง แมงหมาปล่อยมันไปแค่เดิมนะ
แบบแมงมันคือบ่บอกแบบนี้เนี่ยปล่อยมันไป
บ้านพี่น้องเอิญแมงใช่ไหมไปสะดีเอิญแมงมา ไปแล้ว มันเต็มมาเหนือตัวหนึ่งว่ะที่ทำ
นี่คอยเหยียบไปบอลมันนั่นนะอันนี้น้องก็เต็มแล้วหยอกไปเลย คอยเหยียบแล้วเนี่ยมันน้ำบูไปเลยเนาะ
อันนี้ได้อันเห็นไหม
เหยียบไปเลย
นี่ได้เห็นไหม นี่เดี๋ยวพี่น้อง
นี่
นี่
ตัวเฟื่อง
นี่ไง
นี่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 
นี่แน่เลย
ใช่
เขียวๆนี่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 
อันนี้ได้พี่น้อง นี่เชฟโจร
นี่เจ้าเฟื่องอย่างเลย
ใช่
นี่แค่นี้ก็คอยเหยียบนู่นนี่มันบ่เห็นหรอก มันสอน
แต่ก็แต่
เดี๋ยว
คอย
เหือ
อันตัวนี้
เหยียบไปมันมีอะไรกด
เห็นไหมนี่ตัวสีเขียว
นั่นแหละในกอเฟือง
ใช่ป่ะไม่ใช่แล้ว
เด้
เออใช่มันนี่พี่น้อง
เหยียบ
นี่โอ้ยยังมัน
ให้ลุงโพดแล้ว
เออแป๊บนึงหายลายก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่สีนี่นี่ นี่เอาไหม
อันจับกุ๊กกุ๊ก
มัน
นี่มันจะมาสอนมันอยู่หลาย
คือขาวมันคืออันต่อเพื่องเลยเห็นบ่
เอ้าสีเดียวกัน
สีอันเดียวกันเลยกับตัวเพื่อนน่ะ
นี่มันจะมาบางคือก่อน
สีน้ำตาล
แล้วก็เฟื่องนาน
พี่น้อง อันนี้แมงมันพี่น้องนี่เนาะกับบังหนึ่ง <laughs> ถ้าละเต็มนี่แมงมันกับตักอีแตน กระดิ่มกับศีรษะเอ๊ะไปเสือคอย ไปพาไปแล้ว จับอ่ะ
โอ้ไปจับถึกอันนี้ก็ไปเห็นเลยเนาะ เกี่ยวเวียดแบบนี้
เดี๋ยวพี่น้องฉลีมกับสีใส
มันมีสองสีพี่น้อง
มีสีเขียวกับสีอันสีนี่คือโกขาวแห้งอ่ะ
คือต่อเพื่องอันนั้นคือใบเขา
อันเนี้ย คือตัวเพือกเลย
โอ้ย
เนี่ยลงไปทำไม มันเอาไปยับออกอีกเนี่ยเวลาสูงกัน เร็วเร็วเร็วลงไปทำไมไม่ใช่
มันจะไปไหนดีนะ
เร็วเร็ว เร็วไปแล้วเดี๋ยว
ไปดึกถิ่มันจะจับแล้วไปดึกถิ่
เดี๋ยวหนึ่งไปตัวเพื่อ อันนี้อันไปจ้ะ เร็วพี่มันเถอะ
โยใส่ไว้ในพัดพามันโอ้ทางพามันน่ะ
เร็ว ไปเสียเฮ้ย เอาใส่หนีลงไปเลยพี่น้อง นี่ นี่อุ้ยหลายตัวแล้วเป็น10 กว่าตัวนะอ่ะ
นี่ นี่นี่
ใช่ทุบเลย มันขึ้นตามล้างก็มีแม่พี่น้องไม่แต่แมงมันมาเลยนะ นี่
ใส่ลงไปอุ้ย
เร็ว ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป
นี่พี่น้องเนี่ย
เนี่ย
ใช้เบิ่งดูพานะ
เนี่ย ฮะเดี๋ยวอ้อนไปไล่ให้แน่เอีย นี่ นะพี่น้องแมงมันนะมันสีคือกอเพื่อง
ไปไหมย่างไปไหมย่างไปลาตำดอก
ไป ไปรักให้นั่นอีก เขาไม่ได้เกียร์แล้วพี่น้องไล่เก็บ ถ้าอะไรแมงมันเดียว ถ้าอะไรจะแมงมัน อันนี้ก็แบบ ได้แล้วเครื่องกับปุ๊บ ห้องลูกโป่นะ
จุ่มเดียวเขาเนี่ย
ฮะบอห้องลูกโป่แล้วเสียไปถึงนะ
สิบ่เก็บพวก
นี่ได้ประมาณ โอ้
ได้แมงมันเดียว
ใช่ใช่ ใช่
นี่
เกี่ยวหน้าไงบ่ได้พอตก
ได้10 ตัวเลยถ้าตัวเอง
บ่ได้หลาย
ใช่
เดี๋ยวเราต้อง
อู้นะตัวนี้นะ เด้ คนตรงแห้งเลยนะ
สว่าแล้วได้ของนึงพุ่นนะ
พี่น้อง ที่มันเกี่ยวขาวซ่านี่ไล่คูแมงมันนี่เด้อ
ลักจ้ะ ตามมึง
เขาเขาน่าจะอ่อนงามได้พี่
เบิ่งสิลาดคูบให้ซะนี่
งามเขาพี่กายบ่
เออ
อ๋อมัน
งามมาหาพวงมันอัน
อยากตายพวกเนาะ
มันอยากตายพวง
ตอนแรกก็ในขาวเป็นผานั่นเด้มันเลยตาย แล้วหน้าพวกกันแล้วสุราตายพวก
ให้น้ำโบกไว้เลย
อืม